ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้จะมาสาธิตการปลูกเมล่อน ธันเดอร์โก หนึ่งสี่เก้าเจ็ด นะครับ ซึ่งเป็นเมล่อนที่เป็นมีเนื้อสีส้ม ผลทรงกลมผิวผิวเรียบสีเหลืองนะครับ ซองหนึ่งก็จะมีประมาณ ห้าสิบ เมล็ดนะครับ อุปกรณ์ของเราก็จะมีคีม คีมสำหรับหนีบเมล็ด มีตะเกียบเดี่ยวสำหรับขุดหลุมเจาะหลุม แล้วกรรไกรสำหรับตัดซอง แล้วก็ที่วางเมล็ด ครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็มาตัด ตัดซอง ครับ ฉีกออกมา ก็จะเห็นเป็นเมล็ดอยู่ข้างในประมาณห้าสิบเมล็ด เราก็ ไม่ต้องปลูกทั้งหมดก็ได้มันเยอะ เสียดาย แบ่งปลูกดีกว่า ปลูกในกระถาง ครับ เราก็มาปลูกที่ในกระถางที่เราเตรียมดินไว้แล้ว นะครับ ซึ่ง เราก็ใช้ตะเกียบเจาะเจาะเป็นหลุม ไม่ต้องลึกลึกประมาณ ไม่ถึงนิ้วครับ เจาะไปเรื่อยๆเจาะไปเรื่อยๆ เจาะเป็นหลุม อย่างนี้ นี้จะถี่นิดหนึ่งเดี๋ยวเรามาคัดเอาพันธุ์ที่ดีที่สุด ไว้สักประมาณไม่เกินสองสามต้นแค่นั้นนะ เอาเปอร์เซ็นต์การงอกก็อาจจะเยอะหน่อยแต่ว่าเรามาคัดต้นที่สมบูรณ์ที่สุด ไว้ใช้ ไว้ ไว้ให้มันขึ้นต่อไป หลุมละสองเมล็ดนะครับสองเมล็ด ครับ อย่างนี้ครับ หยอด ครับ หยอด ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนครบ ทุกหลุม ครับ ครับ เมื่อเราหยอดครบทุกหลุมแล้วเราก็มาปิดมากลบหลุมซะ กบมันกบไม่ต้องลึกนะครับ อย่างนี้ครับกบให้ทุกหลุม แล้วก็รดน้ำให้ชุ่ม ครับ ท่านผู้ชม หลังจากเราเพาะได้ แต่ก่อนว่าเจ็ดวันนี่ไม่ถึงนะครับ ประมาณสามวันวันที่สี่ก็งอกแล้วครับ เมล่อน หนึ่งสี่เก้าเจ็ด งอกแล้วงอกเต็มเลย พร้อมที่จะย้ายไปปลูก ที่กระถางอื่นด้วย อันนี้เป็นกระถางที่หนึ่ง ไปเป็นกระถางที่สอง งอกเต็มเลย ก็ปลูกง่ายมากครับไม่มีอะไรยุ่งยาก ครับผม